แปลงนี่เป็นป่ายูคาเก่านะครับผมพี่น้องหลังจากเลือตอยูคากับปลูกมันมาสามปีเจ๊งมาสามปีนะครับผมพี่น้อง ปีนี้ก็เลยสิขอตกแต่งดินนิดหน่อยนะครับผมบ่กล้าจัดเต็มนะครับเพราะว่าสำหรับที่แปลงนี้ ผมก็เซาหน้าเราอยู่หน้าเรากับประกาศขายมาตั้งแต่เราซื้อแล้วเราซื้อปั๊บเราก็ประกาศขายเลยนะครับผมพี่น้องสำหรับการปรับปรุงดินแปลงนี้นะครับผมพี่น้องนอนเว้นกับใส่โดโลไมไร่ละหนึ่งร้อยกิโลนะครับผมขี้หมูอัดเม็ดไร่ละหนึ่งร้อยกิโลนะครับ แล้วก็ปอเทืองนะครับผมพี่น้องไร่ละห้ากิโลนะครับผมกับเบิดเจ็ดสิบกิโลนะครับ พี่น้องเบิดเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้าประมาณนี้แหละครับนะครับผมกับวานปอเทืองไว้เตรียมดินไว้ปลูกมันปีหน้านะครับกะว่าสิปลูกอ้อยมันก็ปลูกบ่ได้นะครับผมนี่เบิ้งล้อไส้เดี๋ยวเบิ้งล้อไส้ก่อน นะครับ ล้อไส้เฮาเฮาเฮาจะเบียดเสียดสีพอดีนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวล้อขวาไปเบิ้งกันทีหลังนะครับ นี่เบิ้งล้อขวา ล้อขวานอนเว้นจะเอา ปลายใบมีดเป็นเกณฑ์นะครับเบิ่งเบิ่งความงาม เนี่ย พอได้อยู่เนาะครับเนาะ ปกติ อันใส่แค่โดโลไมมันก็เห็นผลนะครับไร่ละร้อยกิโลแต่ว่าต้องเฮ็ดไว้ปลายฝนนะครับเด้อเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมันอยู่นะครับผมคือเมื่อก่อนเนี่ยนอนเว้นจะ แปลงไหนมันขี้ไหลหรือนอนเว้นจะถอนปลายฝนเลยถอนแล้วก็ปรับปรุงปรับปรุงดินโดยโดโลไมว่าไร่ละร้อยกิโลนะครับผมพี่น้องคันเป็นที่เจ้าของในไร่ละสามร้อยกิโลไปเลยนะครับ ไร่ละสามร้อยกิโลในที่นี่จะอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีเฮาก็บ่ต้องมาเล่นฝุ่นเล่นแป้งอีกนะครับผมพี่น้อง อ้อลืมบอกไปการปรับปรุงดินนะครับผมมันจะมีแค่โดโลไมต์กับยิปซัมนะครับสองอย่างนี่ที่เห็นคุณภาพเห็นผลจริงนะครับผมพี่น้อง ถ้าปรับปรุงดินไว้แต่ปลายฝนเพื่อเตรียมดินไว้ปลูกประมาณต้นฝนเนี่ยจะเห็นผลนี่เลยนะครับผมพี่น้องมันแปดเดือนเนี่ยจะหัวรุ่นแขนรุ่นขาแล้ว นะครับผมพี่น้องสูตรปุ๋ยก็ตามที่นอนเว้นบอกไปแหละครับพี่น้องว่าต้นงามให้นักท้ายต้นขี้ไล่ให้นักนากับประมาณนั้นแหละครับผมพี่น้อง แต่ช่วงแรกก็เฮาก็เน้นหนาหรือสูตรเสมอสูตรเดียวจบเลยก็ได้ครับทั้งสองช่วงช่วงสองเดือนสี่เดือนนะครับนอนเว้นจะใส่ปุ๋ยสองเดือนกับสี่เดือนนะครับผมพี่น้องก็ตามนี้นะครับเนาะ โดโลไม ห้องพื้นอ้ออลืมไปห้องพื้นนะครับผมบ่ว่าจะเป็นขี้หมูขี้งัวขี้ไก่ขี้หยังก็แล้วแต่นะครับผมดีหมดนะครับผมแต่การใส่ปุ๋ยของนอนเว้นเนี่ยจะใส่สามปีเทื่อหนึ่งสามปีขี้หมูสามปีขี้ไก่สามปีขี้งัวขี้แกบขี้หยังขี้ดีสู้แนวนะครับผมพี่น้อง ตามนี้นะครับเนาะ พอเทื่องวานไปก็จักบ่รู้ว่าสิเกิดบ่เกิดนะครับผมพี่น้องนอนเว้นกับรอกับรอติดตามชมกันแล้วกันนะครับผมพี่น้องนอนเว้นกับบอโลนะครับนะครับผมพี่น้องบอกตามตรงนะครับ พื้นที่แปลงนี้เป็นพื้นที่สิบห้าไร่นะครับผมพี่น้อง ตอนนี้พื้นที่มันเหลือเกือบสิบสามไร่นะครับผมพี่น้องก็มาพิจารณาเอากันผู้ใดสนใจนะครับผม ตามนั้นนะครับเนาะ